ขอบขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะคะ แล้วก็ช่อเนี่ยลงทุนไปดูหนังมาหนึ่งเรื่อง เพื่อที่จะมาเสวนาวันนี้นะคะ เนื่องจากยังไม่ได้ดูทั้งสองเรื่อง ก็ แชร์นิดนึงว่าเลือกเลือกอยู่แบบหลายวินาทีอยู่ว่าไปยืนหน้าโรงแล้วแบบเราจะดูเรื่องอะไรดีนะคะ แล้วก็ภูมิใจมากที่เลือกถูกคือเลือกดู OPPENHEIMER แต่แต่งชุดเนี้ยแต่ว่าไปดู OPPENHEIMER นะคะ แล้วก็เจอคนใส่ชุดชมพูด้วยกันเยอะมากที่ไปดู OPPENHEIMER นะคะ ด้วยเหตุผลเดียวจริงอ่ะสองเหตุผลหนึ่งคือเราเป็นคนชอบแบบพวกหนังที่เป็น historical สองก็คือรู้สึกว่าบาร์บี้อ่ะต่อให้ไม่ดูในโรงไม่เป็นไร แต่ OPPENHEIMER ต้องดูในโรง ก็เลยไปดู OPPENHEIMER นะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องที่ต้องแชร์เกี่ยวกับ OPPENHEIMER เพราะว่าไม่กล้าแชร์เกี่ยวกับบาร์บี้เพราะว่าไม่ได้ดูนะคะหนึ่งก็คืออยากจะตอบคำถามที่ป่วยเป็นคนถามเนาะว่า ทำไมโนแลนถึงทำหนังที่เป็น bio เรื่องแรกโดยเลือกที่จะทำเรื่องของ OPPENHEIMER ช่อเดานะแล้วช่อคิดว่ามันเป็นเฉลยที่ so obvious ตั้งแต่ต้นเรื่องก็คือเขาเปิดประโยคแรกของเรื่องด้วยเรื่องของ Prometheus ว่าเป็นผู้ที่ให้ไฟกับมนุษย์ใช่ไหมคะช่อคิดว่า คนอย่างโนแลนอ่ะเขาคงคิดว่าถ้าจะทำหนังที่เป็นชีวิตของใครสักคนหนึ่งอ่ะมันก็คงไม่ใช่ชีวิตแบบแบบ ตาสียายสาอะไรแบบนี้ใช่ไหมมันก็คงเป็นชีวิตของคนที่ยิ่งใหญ่ คนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยแน่นอนมันไม่เหมือนกันหรอกในความคิดของแต่ละคน แต่ว่า ถ้าจะมีคนสักคนหนึ่งที่เป็นคนที่ มีพลังอำนาจและเปลี่ยนแปลงโลกมากที่สุดคนหนึ่งอ่ะมันปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคือคนที่ ผลิตอาวุธนิวเคลียร์ใช่ไหมคะแล้วหนึ่งในอีกอันหนึ่งที่มันตอกย้ำประเด็นนี้ก็คือตอนที่ OPPENHEIMER ไปนั่งกับทรูแมน แล้วก็พูดกันว่าเอ่อ who cares ว่าใครเป็นคนทำระเบิดเขาแคร์ว่าใครเป็นคนทิ้งระเบิดประโยคนั้นอ่ะมันเหมือนกับจะเป็นการตอกหน้า OPPENHEIMER แต่ว่าในทางตรงกันข้ามมันเหมือนกับการท้าทายคนดูเหมือนกันอันนี้เราตีความเองเนาะโนแลนก็คงอยากจะถามกลับไปที่คนดูว่าคุณคิดว่าใครคือคนที่มีอำนาจระหว่างคนกดระเบิดคนทิ้งระเบิดอ่ะกับคนทำระเบิดในสามัญสำนึกของคนทั่วไปเนี่ยไม่มีใครแคร์ทุกคนคิดเหมือนทรูแมนมันไม่มีใครแคร์หรอกว่าใครเป็นคนทำมันแคร์ว่าใครเป็นคนสั่งทิ้งระเบิดใช่ไหมคะแต่คนอย่างโนแลนในคนประเภทศาสดาเนี่ยมันคิดไกลและลึกกว่านั้นมันก็คิดว่า ถ้าไม่มีคนที่ทำระเบิดขึ้นมามันไม่มีจุดเริ่มต้นของอำนาจใช่ไหมคะ มนุษย์มีไฟใช้ก็เพราะว่าโปรมีเธียส เป็นคนที่มอบไฟให้กับมนุษย์เพราะฉะนั้นทรูแมนคือ just มนุษย์ ใครก็ตามที่เป็นประธานาธิบดีสหรัฐอะแม่งก็สั่งกดระเบิดได้หมด แต่ว่ามันไม่ใช่ใครก็ได้ที่สามารถสร้างระเบิด คนคนนั้นต้องเป็นอัจฉริยะอะไรบางอย่างที่สร้างระเบิดขึ้นมาสำเร็จ ซึ่งสำหรับสายตาของโนแลน ใครเป็นคนที่คู่ควรกับการทำ bio bio มากกว่ากัน ไม่ใช่ทรูแมนหรือประธานาธิบดีสหรัฐคนไหน แต่คือคนที่สร้างระเบิดปรมาณูก็คือ OPPENHEIMER นะคะ อันนี้ส่วนตัวนะคะ อีกประเด็นหนึ่งอันนี้แชร์เฉยๆเหมือนกันว่า ว่า สิ่งที่ช่อคิดเองอาจจะเป็นเพราะว่าเราอิน แล้วเราดูแล้วรู้สึกสะดุดตาสะดุดใจมากนะ ก็คือการท้าทาย การท้าทายการมองสองอย่างที่เป็นเรื่องที่คือหนังเรื่องนี้มันถูกมองจากสายตาของคนขาวแบบ supreme supreme white ใช่ไหมคะ elite นักวิทยาศาสตร์ คนที่เป็นหัวกะทิ จบพรินสตันจบเบิร์กลีย์จบ เอ็ม ไอ ที อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นน่ะโนแลนน่าจะตั้งใจให้มันน่ะถูก เราเรามองเรามองมันทุกอย่างที่เกิดในเรื่องนี้ในสายตาของคนขาว ผู้ชายผิวขาวทั้งหมดทั้งหมดเลยนะคะ แล้วมันก็จะมีบางอย่างที่โดดเด่นเด้งขึ้นมา เช่น อันแรกที่ชอบสะดุดก็คือ ผู้หญิงในเรื่องนี้ มันมีคนที่โดดเด่นอยู่สามคนในสายตาเราก็คือเอ่อแน่นอนเมียเนาะคิตตี้นะคะ แล้วก็จีนนะคะ แล้วก็รูท คิตตี้คิตตี้เอ่อคนที่เป็นเลขาเรารู้สึกว่ามันแบบมันก็เลมๆเนาะแบบว่าจริงๆแล้วผู้หญิงเป็นเลขาหรือเป็นนักวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยแต่ชอบสนใจสามคนสองคนแรกเนี่ยคือจีนกับคิตตี้เนี่ยคือผู้หญิงคอมมิวนิสต์ ผู้หญิงคอมมิวนิสต์ก็คืออะไรกูไม่เลี้ยงลูกกูเป็นฮิสทีเรียกูแบบปัญหาทางจิตกูแบบฟุ้งซ่านกูแบบอยากจะเจอผู้ชายผัวเขาผัวใครก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันก็เป็นแบบตัวละครที่ sensational มากๆใช่ไหมคะคือผู้หญิงที่ไม่อยู่ในกรอบอะไรเลยเป็นผู้หญิงคอมมิวนิสต์นะคะแล้วเขาก็ถ่ายทอดมันออกมาตรงๆเลยว่าไม่ผู้หญิงแบบนี้ผู้หญิงที่แม่งไม่เลี้ยงลูกผู้หญิงที่แบบไม่ดูแลผัวเป็นผู้หญิงที่อะไรอย่างเงี้ยส่วนรูทก็คือผู้หญิงขาวคนขาวที่แบบดูเหมือนจะอยู่ในกรอบธรรมเนียม ปกติทุกอย่างเป็นแบบ proper แบบ trophy wife ใช่ไหมคะของนักวิทยาศาสตร์ที่ประสบความสำเร็จแต่สุดท้ายก็มาเฉลยตอนหลังว่าแบบเป็นชู้กับกับ OPPENHEIMER อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นผู้หญิงสองแบบที่เรารู้สึกว่า เราก็ลุ้นว่าตกลงโนแลนเนี่ยมันเกลียดผู้หญิงคอมมิวนิสต์เปล่าวะหรือว่ามันตั้งใจทำให้ผู้หญิงคนนี้ดูแย่แล้วมันก็มาเฉลยในตอนท้ายสุดของเรื่องที่คิตตี้ไปให้การให้ testimony ว่าโอเคโนแลนแม่งรักผู้หญิงคอมมิวนิสต์คือโนแลนรักผู้หญิงแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่านี่แหละคือผู้หญิงที่มันแบบมีตัวมีตัวมีตนมีมีเลือดเนื้อชีวิตมันเป็นแบบนี้แหละมันเป็นผู้หญิงแบบไอ้พวกผู้หญิงคอมมิวนิสต์พวกนี้นะคะแล้วรู้สึกว่าเออเขาแบบเขามองอย่างน่าสนใจแล้วค่อยๆคลี่คลายให้มันมาออกมาในตอนท้ายเรื่องอีกอันนึงก็คือมุมมองต่อคนญี่ปุ่น ซึ่งช่อเชื่อว่าโดยตั้งใจหนังเรื่องนี้ไม่ปรากฏภาพของคนญี่ปุ่นเลยแม้แต่คนเดียว เพราะว่าหนังเรื่องนี้ตั้งใจที่จะมองโดยสายตาของคนขาวที่ดูผ่านดูมันผ่าน ซี เอ็น เอ็น ดูมันผ่าน เอ บี ซี ดูมันผ่าน ซี เอ็น บี ซี อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมดูมันผ่าน บี บี ซี นะคะก็ ไม่มีแม้แต่ฉากหนึ่งในฉากที่ชอบชอบมากที่สุดก็คือฉากที่ตอนที่ระเบิดลงเสร็จแล้วแล้วก็คนก็ดีใจแล้วมันก็ค่อยเปลี่ยนเป็นความโหดร้ายของสงครามใช่ไหมคะแต่ว่าในฉากเหล่านั้นเนี่ย ก็โนแลนเลือกที่จะใช้คนอเมริกันผิวขาวแทนที่ทั้งหมดก็คือให้มันเป็นภาพหลอนๆไปว่าเออคนที่ตายคนที่เจ็บปวดคนที่ร้องไห้เนี่ยก็คือคนอเมริกันเองนะคะชอบคิดว่าในทางหนึ่งอ่ะเขาอาจจะตั้งใจที่จะจะเล่นกับประเด็นนี้จริงๆก็คือในสายตาของคนขาวพวกนี้เนี่ยมันไม่เคยมีความรู้สึกถึงคนญี่ปุ่นจริงๆอยู่เลยในหัวสมองของคนเหล่านี้นะคะแล้วมันก็เป็นประเด็นที่ถูกถกเถียงกันตลอดเวลาในในการเรียนประวัติศาสตร์ว่าที่ระเบิดปรมาณูลูกแรกและอาจจะลูกสุดท้ายของโลกที่ทิ้งลงบนพื้นที่จริงๆของโลกเนี่ยมันเกิดขึ้นในดินแดนของคนเอเชียเพราะว่าถ้ามันเป็นดินแดนที่ไม่ใช่ของคนเอเชียมันก็อาจจะเกิดการถกเถียงกันมากจนสุดท้ายจะไม่ไม่สามารถทิ้งระเบิดลงไปได้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าสองเรื่องนี้เป็นประเด็นที่ถูกซ่อนหรือว่าถูกทิ้งไว้ซึ่งมันเป็นสไตล์ของโนแลนที่ชอบชอบมากก็คือมันถูกทิ้งเอาไว้เฉยๆในหนังให้เราตีความเอาเองแล้วแต่ประสบการณ์และทัศนคติของเราว่าเราจะคิดกับเรื่องเหล่านี้อย่างไรแต่ว่าเป็นสิ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้มีเสน่ห์แล้วก็รู้สึกรู้สึกชอบมันนะคะประมาณนี้ค่ะ